ได้หมด
สี่แล้ว
ได้หมด
นี่ไง flicker ยิง เอาตาย เฮ้ย
เอ้ยไม่ตายอีกแล้วเออ
ulti flicker มา ทำไงถึงจะชนะเลน
ไหนก็ต่อไปเรื่อย
ให้มันคิดก่อน
Leave no quarter.
ติด Curse of Death ไปผัดกันฮิวไปครับ
ๆเอ้ย นี่มันลงมาอิลูเมียลงมา
คิกซี่มาอิลูเมียมา
แต่อิลูเมียโกงกว่าพี่
หลบเฮ้ยหลบไปนะ เฮ้ย อะไร flick มาทำไม flick มาทำไม flick มาทำไม
ตายเอา
flick มาทำไม เอาตาย ตายแบบไม่รู้เรื่อง ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคเวเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคเวเพเท่านั้น มาดูกันนะครับว่า Murad เลนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องเวล4นะเราต้องเวล 4เฮ้ยโอ้โหยี่หายแล้ว
เฮ้ยไปนะโอ้สไลด์มาเจอนี่ ดับเบิล
เอามันดี เอามันดี จะ 4แล้ว
Not another
จะ4แล้ว อยาก4ก่อนนะ
ได้นะพี่เบ้งมันอย่าสวยเฮ้ยยกสวยจัดกูได้สอง กูได้หมด
4แล้ว
ได้หมด
นี่ไง flicker ยิง
เออ
flicker ไปต่อระยะฮะ ต่อระยะ ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงขอให้บอก จริงๆเมื่อกี้
Leave no
ไม่ต้อง flicker ก็ได้นะเมื่อกี้ แบบจะใช้เท่ๆเฉยฮะ
So thirsty.
Murad เลนนะมันโหชเดี๋ยว cooldown 40เราจะแบบใช้ skill แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้นะฮะ เฮ้ยปาดแรงอยู่
แต่เอาวีนี้ต้อง มีความอดทนพยายามเหมือนกันนะเนี่ย ต้องอดทนชิบหายเลยกว่าจะได้ของแต่ละชิ้นนี่ยากลำบากลำบาก
<laughs> เฮ้ย
Never forget. Never forgive.
งับเฮ้ยมันเปิด ulti
หยาน
พุ่งมาดิเอ้ยหลบได้หมับ
ไปไหนแล้ว ด่า
ไม่ฮะ มาได้ลองกินโน้ตก่อนบอกเลยว่าโหช เราต้องทิ้งเงาไกลๆฮะแล้วก็ไปตี
Pause. Rewind.
แล้วก็กลับไปแก๊งบนต่อไปนี่วิธีแบบยืนเลนสไตล์ Murad นะ มังกรไม่เกิด <laughs> มังกรยังไม่เกิดนี่หว่า
Leave no quarter.
มีคีย์เพชรเกียรติสแต็กสัก2ทีปะนี่ไงนก เฮ้ยไปทำแรงหลัง
อุ้ยโอ้มันมืดแล้ว
เฮ้ยอันติ มันออกไงอะ เฮ้ย โอ้มันโดนสตันนะเมื่อกี้เฮลเบอร์มันอะไรของมันอะเดือดไปเปล่า มันไม่มีเอ้ย รอดเหรอ บ้าน่ะ บ้าจริงรอดอีกเหรอจริงเหรอ
โอ้มันรอดอะไรวะเนี่ย ตามไม่ทันเลย
เมื่อกี้ผมตีแต่อีก stack หนึ่งไม่ได้นะโดน stun เยอะไป <laughs> วิธีเคลียร์ creep แบบเนียนๆ เคลียร์ creep พร้อมโคนเคลียร์ creep พร้อมโคน อิลูเมียก็เหลือเกินนะ เราต้องใช้คิว2หลบแบบเท่ๆ เฮ้ยแพนด้าไปแล้ว
Stepping through. Pause. Rewind.
โอเค เคลียร์ creep หมดละ เดี๋ยวเราจะไป gank บน เฮ้ยมัน fight อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเอามันโอ้ผลักทีเดียวกระเด็นไปนู่นน่ะ กระเด็นไปด้านบ้านนา
Never forget. Never forgive.
หลบป้อมไป
พวกไก่
เฮ้ยเหยียบอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ป่าเข้าไป flicker ด้วยเอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอ้า
มันหลบมันแดนมาข้างหน้าโอ้โห อุตส่าห์ flicker เท่ flicker ulti เดี๋ยวได้เคลียร์ล่างก่อน
Not another mirage.
ใครมากันล่างวะ ไปแล้ววู้ฮู้เจอกัน ได้ล่างแล้วฮะ เอาเปล่า เฮ้ยไปไหนวะ
Watch my blades. Leave no quarter.
เฮ้ยโอ้โหไม่นะตายเลยเไม่น่ากดอันติเลยต้องจำไว้นะฮะห้ามกดอันติ นี่ขออีกทีนึง เฮ้ยกลับก่อนเอ้ยกลับไม่ได้ เฮ้ยแพนด้ามาอีกแล้วจะฆ่ากูเรามันเข้าหลัง ถอยมาได้ปะถอยมาได้ปะ
เอา
เฮ้ยอ้อยเอ้ยไม่ใช่
อย่าอย่าอย่า
หยาน
Pause.
นี่เห็นผิดตัวไปหมดแล้ว
Rewind.
เฮ้ยเล่นไม่ได้เลยมันถอยกันไกลจังอะ ผมเล่นไม่ได้เลย ลองนะเอสุเฮ้ยโอ้โหเจ็บอยู่นะ ซื้อแก เล่นไม่ได้นะฝั่งนู้นมีแต่ตัวพิวๆนะมันหลบได้หมดเลย ฮายาตงฮายาเตะ
Not another mirage.
ฆ่ามันแพนด้า
โอ้โห
หาดิหาเงาอ่ะดิ
ได้
รอได้ดับแดงก่อนโดน
สไนเปอร์นี่ก็คมจริง
เฮ้ย stack ฟรีได้แล้วดิอย่างงี้มา ผม stack ฟรีแล้วฮะ ปาเข้าไป ครึ่งหลอดเฮ้อเฮ้อเฮ้อ stack ฟรี ปาดฟรีฮะปาดฟรี ยังไงล่ะ
ได้ไวจังวะ
ปาดฟรี <laughs> ยาวๆครับเราไม่ต้องทำอะไรครับปาดฟรีเคคลิป แพนด้ามันดัก ปาดฟรีเฮ้ยมันโอ้มันแข็งฟรีเมื่อกี้ นี่เก็บ stack ฟรีฮะเก็บ stack ฟรีไปเรื่อยจนกว่า mana จะหมดอะเล่นไปเรื่อย ปาดฟรี เออตายไปเลย เฮ้ยหยาน อะไรเนี่ย เอ้าตาย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายอีกแล้วเออ
ulti flicker ulti flicker แม่ง
ได้โอ้ได้หมด ได้ ได้เก็บหมดเลย
ulti flicker ไป ไปแล้วฮะเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว เฮ้ยเน็ตฮัลโหลเน็ตทะลุกำแพงไปแล้ว
อันนั้นเลย
Pause. Rewind.
เมื่อกี้โคตรเท่ ulti flicker นานๆทีได้ทำ stack ฟรีครับอันนี้เราได้บับบูมาด้วย
Never watch my blades.
ชุบอันน่า เฮ้ยอยากโป๊กเล่นวน อยากโป๊กอ่ะ4 วิ4 วิรอก่อน นี่ไงตาย อีกตัวหนึ่งยิงไอสุสวยอยู่ไหนอีกฮะ ไม่ได้ดิอยู่ไหนอีก เฮ้ย ปาเข้าไป ยิงสวยต่อ damage แบบดิจิตอล นี่เอลสูนี่เก็บ
เอาล่างครับ
ได้ทุกช็อตเลยเอลสูเนี่ย
จริง
มาต่อไปเราจะออก Murad นะฮะ
อยากจบแล้วเนี่ยจะได้
เฮ้ย
ขึ้นนะ
ยังเดือด นี่โอมิอาร์ม ป่าเข้าไปโอ้โหแรงอยู่เหมือน Murad แพทกร เหมือน Murad เพิ่งเข้าใหม่ๆ
เออเลยไปแล้ว แพทใหม่ว่าน่าจะตายแล้วแหละแพทใหม่อ่ะ
ป่าเข้าไป โอ้เก่าโคตรไกล <laughs> มันหา
ไม่ไกลกว่าใครกัน
เงา Murad มาฮะแล้วก็คุมโซนเลนล่างไปเรื่อยครับผมอย่างนี้สบายสบาย
ได้ดาบแดงแล้วอ่ะเอ้ย
คือ Murad ร่างชุดนักเรียนนี่เป็นอะไรที่ฟันแรงนะฮะผมจะบอกไว้ก่อน
ดูดีมีราคาดีนะเรียน
ขอฟันหยางสักครึ่งหลอดได้ปะ เฮ้ยมันหลบว่ะมันแดดหลบว่ะ เคโคตรแก้ทาง ป่าเข้าไป นี่ไง
เอาเพนด้าไปนู่นแล้วเหรอ
เฮ้ยมันเหยียบสอง
เฮ้ยโดนมันโดนมันโดน หาแล้วหยาน
หายแล้ว
ไป14แล้วหยาน
เฮ้ยกลับ ป่าเข้าไป
ไปเถอะได้หมดแล้วทีมเรา
อึบ มับเฮ้ยเฮ้ยคือฝั่งนู้นมีตัวพิวๆต้องสับตอนที่มันแบบ ไอ้เนี่ยมันพิวเกินหลบได้ ต้องตามด้วย flicker
Watch my blades. Stepping through.
ที่คลิปสูง
Never forget. Never forgive.
มาแล้วได้ Murad ละ นี่ก็ฟันเข้าแล้ว ไม่มีใครให้ฟันเล่นเลยอ่ะ
Stepping through.
โอ้มันแอบไปอยู่ในบ้านเลยนุ่นอ่ะ ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละดี เราจะได้โซนได้
เวลาหยานตีต้องรอให้หยานหมด ตีไม่เข้าเลยหยาน
เปิดเข้าไป ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด2 ตัว
เฮ้ยมัน เยอะ แต่มาแล้ว
ปาดเข้าไปตาย โอ้โหจังหวะแบบนี้ ปาดยังเดือด ดันกลางจบแม่งเลยเดี๋ยวมันท่ามันจะมาเคลียร์
นี่เรา
เดินพร้อมคีปดีกว่า เดินพร้อมคีป
Thirsty.
เฝ้าคีปแป๊บ เฝ้าคีปแป๊บ แพนด้าอยู่ไหนเฝ้าคีปแป๊บ
ได้มา
ปาดเข้าไปอู้จะตายจะตาย
อ่ามาแล้ว
แพนด้าเฝ้าคีปแป๊บเอ้ยอึ๊บ <laughs> โดนโยกโดนเอ้ย เอ้าไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้ เชิญกับแพนด้าโคตรฮา เมื่อกี้ฆ่าแพนด้าได้ด้วยน่ะโอ้โหไม่ได้กดตีโอเคจบไปแล้วนี่ commander 1ครับผม แนะนำให้เหรอ นิดหน่อยนิดหน่อย ถือว่าเราโซนยังหวะได้ดีโอ้แพนด้าเป็นส้มนี่เราประทับแพนด้าเป็นส้มด้วยนะ